สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง สตาร์แม็กซ์ หมายเลขสิบสองกดง่ายจำง่ายแซ่บทางช่องนะคุณผู้ชมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พิธีกรมีความสุขมากเลยเพราะว่าวันนี้เรื่องราวเป็นเรื่องราวของชีวิตนางแบบสาวสวยก้านยาวหุ่นดีมีชื่อเสียงมากมากเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์ของวงการเดินแบบเลยนะคุณผู้ชมแต่เธอก็มีข่าวไม่ค่อยจะดีเหมือนกันระยะหลังๆนะคะไม่ทราบว่าเท่าชเลแก่ชราหรือเปล่างานเธอก็หดน้อยลงนะคะและในที่สุดเธอก็ผันตัวเองไปไปอยู่เบื้องหลังค่ะเดี๋ยวเราจะทราบนะคะว่าเบื้องหลังของนางแบบรุ่นล่าสุดที่ออกมานั้นเป็นผลงานของหล่อนหรือเปล่านะคะ แล้วก็เธอก็ออกพ็อกเก็ตบุ๊กค่ะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่เขียนว่าโยคะ for life นะคะอาจจะเป็นโยคะการออกกำลังกายเพื่อชีวิตเรียนออก accent มากนิดนึงนะคะ for life นะคะมันต้องชัดๆแบบนี้นะคะแต่พ็อกเก็ตบุ๊กที่ซื้อมาอ่านนะคะมันไม่ใช่เรื่องโยคะอย่างเดียวนะคะมันมีเรื่องอื่นด้วยค่ะเธอระบายเรื่องช้ำชอกเกี่ยวกับสามีของเธอนะคะใส่ลงไปในพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรกันน่ะเธอเอาหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่จะขายให้ประชาชนอ่านนะคะเป็นที่ระบายเป็นถังขยะหัวใจค่ะว้ายน่ากลัวมากเดี๋ยวต้องมาเจาะลึกในเรื่องของพ็อกเก็ตบุ๊กของเธอนะคะและเรื่องสุดท้ายนะคะเธอมาแฉค่ะว่าเธอมีสามีถูกสามีหลอกนะคะเป็นเมียน้อยยังไม่รู้ตัวเลยนะคะพอเลิกกันเสร็จหนี้สินท่วมหัวท่วมกระบาลตายตายเสียตัวเสียเงินนะคะแล้วก็ยังเสียทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยน่าฉงฉานมากเลยคุณผู้ชมคะประเด็นสุดท้ายนะคะเธอต้องแบกภาระหนี้เป็นสิบสิบล้านโอ้แม่เจ้าไปเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมกับลูกหมีรัศมี สวัสดีค่ะน้องลูกหมีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตายแล้วหนูสวยจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โหอาจารย์ขอบคุณค่ะ แต่เมื่อกี้อาจารย์พูดหนูแบบว่า
ไตเติ้ลดูแรงใช่ไหมคะ
<laughs> ดูแรงเต็มที่เลยค่ะอาจารย์
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะลิเกทั่วไปออกแขกจะแรงค่ะไม่งั้นคนจะไปซื้อตั๋วค่ะตอนนี้ซื้อกันเต็มเลยค่ะทั้งประเทศกำลังดูน้องรัศมีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ <laughs> ดีค่ะ เห็นไหมคะรอดูรอดูนะคะ จนจบรายการค่ะ ห้ามเปลี่ยนค่ะ
ค่ะเออเขาคุ้นเคยกันชื่อลูกหมีมากกว่ารัศมีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกหมีรัศมีค่ะอือฮึ
เขาเขาเขาคุ้นเคยกันตอนนี้เป็นยังไงคะไม่มีแคทวอล์กให้เดินเลยเหรอคะได้ข่าวว่างานหดนะคะ
ค่ะ จริงๆงานหดค่ะ เรื่องเดินแบบหดจริงๆ เพราะว่าอายุมากขึ้นแล้ว แล้วก็เอ่อเราทำทำแฟชั่นโชว์มากกว่าจัดแฟชั่นโชว์เป็น organize ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อเป็น organize ประมาณนั้นประทานโทษนะคะขอโทษยืนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ทำไมเหรอคะอาจารย์จะจับอะไรหนูเหรอคะ
เอออยากเห็นหุ่นนะคะ
จับอะไรหนูเหรอคะ
โอ้แม่เจ้าหนูสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบสามค่ะไม่สูงเท่าไหร่
โอ้ สูงร้อยเจ็ดสิบสามตายจะหาลงใส่ได้ไหมคะมันยาวๆนะคะตั้งร้อย
ใช่ <laughs> ยังไม่ตายค่ะอาจารย์
ว้ายตายแล้วร้อยเจ็ดสิบสามหนูขาทำไมสัดส่วนหนูแบบ
ยังไม่ตาย ใช่ โอ
แบน้ ประทานโทษภาษาชาวบ้านเขาเรียกท้องเนี่ยนะคะแบนนี่กระท้องหมาเนี่ยมันแบ
<laughs>
นแบน
คือจริงๆก็เอ่อจริงๆลูกหมีไม่สูงมากนะคะอาจารย์เดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เนี่ยร้อยเจ็ดสิบหกขึ้น
โอ้โหสูงมากเลยเหรอคะ
จริงๆค่ะแล้วใส่ส้นสูงอีกก็เกือบร้อยแปดสิบค่ะนางแบืบบนแคทวอล์กตอนนี้ก็คือแบบสูงกันมากๆถือว่าที่ไม่ได้เดินแบบก็สมควรแล้วค่ะ
อ ม
<laughs> พอเริ่มตัวเล็กอะค่ะเริ่มตัวเล็ก
ไม่หรอกค่ะอย่าพูดแบบนี้นะลูกหมีอาจารย์เสียดายมากเลยหนูเป็นนางแบบในดวงใจนะคะตอนอาจารย์ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อาจารย์เห็นหนูเดินแบบอะอาจารย์ฝันว่าอยากจะเดินแบบแล้วอยากจะเป็นแบบพี่ลูกหมีพี่ลูกหมี
ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ จริงเหรอคะ
จริงตอนนั้นแบบหนูเป็นไอดอลพี่เลยนะคะดูแบบวันเก่าๆที่ลูกหมีเดินแบบสิคุณผู้ชมคะท่าของเธอดูดีมากเลยนะคะเรามีให้ว้ายแม่เจ้า
จริงๆโอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์ <laughs> เซ็กซี่ค่ะถ่าย image ค่ะ
สมัยเก่าคงไม่รีทัชนะคะนมเป็นนมบั้นท้ายเป็นบั้นท้าย
จริงๆนี่สองสองปีกว่าเองนะคะอันนี้
เหรอคะโอ้โหก้นอยู่หาดใหญ่หน้าอกไปเชียงใหม่แล้วนะคะเก่งมากโอ้โหหนูขาหนูถ่างได้เยอะมากเลยนะคะ
<laughs> อาจารย์ ตอนนั้นผอมค่ะ <laughs> ตอนตอนนั้น
โอ้โห
ตอนนั้นก็น้ำหนักกำลังดีค่ะเขาบอกว่าถ้าอยู่บนปกอยู่ที่ฝรั่งเศสนี่จะดีมากเลยนะคะปกเมื่อกี้
เหรอคะ โอเคดูสิคะอุดูหุ่นหนูสิคะ Miss Universe เรียกแม่เลยนะคะดูภาพโพสสิคะ
ค่ะ <laughs> อายุเยอะ
โอ้โห
โอ้โหชอบมากรูปนี้
โอ้ผมทรงนี้หนูสวยจังเลยค่ะชุดหนูสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เดินแบบผมค่ะ
ดูสิคะหน้าหนู หน้าหนูสวยมากอ๋อตกลงเมื่อกี้เดินแบบผมเหรอคะ
โอ้อาจารย์ เดินแบบผมแต่ว่าเขาก็ต้องใช้
โอ้แม่เจ้าชุดเด่นกว่าผมนะคะ
ทั้งชุดทั้งผมเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยเดินแบบผมค่ะของ L'Oreal
หนูหนูทำบุญด้วยอะไรจำได้ไหมคะเมื่อชาติที่แล้วทำไมชาตินี้ถึงหยิบเอาร่างกายที่สวยสดงดงามมาขนาดนี้คะ
<laughs> อืม สงสัยทำบุญด้วยอะไรดีคะจีวร
นั่นน่ะสิ จีวรพระเหรอคะนั่น
<laughs> จีวรพระ
เออเป็นไปได
ฉันบอกว่าจำทำบุญด้วยด้วยจีวรอะไรเงี้ยก็จะทำให้ผิวพรรณเราสวยงามถวายดอกไม้พระสงฆ์เยอะๆนี่
้ โอ้ เหรอคะ เดียนคงเดียนคงทำบุญด้วยมะระต้มมั้งคะเดียนดูได้ขลุขระไปหมดทั้งตัวหรือเปล่า
มา มาละขี้นกอาจารย์
ว้าย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะลูกหมีคะตอนนี้หนูตอนนี้หนูผันตัวมาเป็นเบื้องหลังนี่หมายความว่าหนูหนูรับเป็น
อาจารย์ ค่ะ ค่ะ
organize จัดเดินแบบแฟชั่นโชว์ให้ห้องเสื้อเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกหมีจัด organize ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วลูกหมีเปิดโรงเรียนสอนเดินแบบ
อื ม
วี อาร์ Model มา แปด ปีแล้วค่ะ
วี อาร์ Model
วี อาร์ Model ค่ะโรงเรียนสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ
เหรอคะ ประทานโทษนะคะคนที่จะไปเรียนเดินแบบนี้จะต้องเป็นคนกลุ่มไหนคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็คือคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะเป็นนางแบบก็จะมีสองกลุ่มอะค่ะบางคนเขาอยากจะมาปรับตัวเองให้เขาไม่หลังค่อมให้เดินสวยๆให้รูปร่างดีๆบางคนก็อยากจะเข้าประกวดหรือว่ามาเป็นนางแบบหรือจะเป็นพิธีกรื
อืม อื ม อ ม
ในวงการบันเทิงค่ะ
ประทานโทษนะคะของหนูมีใบ certificate รับรองไหมคะ
มีค่ะจากวีอาร์
จดทะเบียนกับกระทรวงหรือเปล่าคะ
อ่าลูกหมีจดทะเบียนเป็นบริษัทเฉยๆอะค่ะเป็นสถาบันสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ
อ๋อเป็นบริษัท แต่ก็สามารถที่จะเอาใบ cert ของหนูไปไปทำมาหากินได้โอ้ตายเรียนสนใจอยากมี
ไปทำใช่ค่ะเพราะ
hobby ค่ะช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเดินแบบต้องทำยังไงอ๋อเดี๋ยวนะคะ
<laughs> โอเค ได้ค่ะอาจารย์เริ่มต้นเลยนะคะอาจารย์
ยินดีครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะทดลองอาชีพใหม่นิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยเราต้องโอเคอาจารย์
ค่ะค่ะ เธอเธอไปข้างหน้าหน่อยค่ะเธอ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 ไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หัดนะคะทำไงคะ
โอเค ค่ะเราต้องยืนเท้าให้เท่ากันก่อนปุ๊บใช่แล้วก็
เท้าเท่ากัน ฉันก็ไม่ได้ขาเกนะ
ค่ะแล้วก็อกผายไหล่ผึ่งตาอาจารย์ต้องมองตรงสายตาระดับมองระดับสายตาของเรานะคะ แล้วก็ แอนอกผายไหล่ค่ะใช่เอนตัวไปข้างหลังนิดนึงใช่กดหน้าลงนิดนึงค่ะอาจารย์เยอะไปค่ะกดหน้าแล้วตามองตรงค่ะนั่นแหละไม่ใช่ค่ะมองระดับสายตาของอาจารย์นั่นแหละค่ะผ่อนคลาย
ขอโทษนะคะเดียไม่ใช่เดียไม่ใช่นกเพนกวิน
ก็อาจารย์อาจารย์ต้องมา
ก็เธอทำเหมือนฉันเป็นนกเพนกวินเลยเธอ
แต่อาจารย์น่ารักอะหมีชอบ
อย่าเลยสรุปแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นนางแบบจนได้เลยเห็นไหมคะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ได้เป็นค่ะเพราะว่าอาจารย์ออกรายการ
อ่ะนั่งค่ะ
อาจารย์ออกรายการของอาจารย์ทุกวันหมีก็ดู
อกผายไหล่ผึ่งก็หน้าตรง
ถูกต้อง ตามองตรงศีรษะตรงอะค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอคะดิฉันจะเป็นนางแบบได้ยังไงคะ
แต่อาจารย์ต้องผ่อนคลายกว่านี้
ไม่เข้าใจเลยนะคะ
ใช่ถ้าเกิดเราเราปรับส่วนของโครงสร้างของร่างกายเราได้เนี่ยเราจะนั่งแบบไหนเราจะทำอะไร movement อะไรเราก็จะสวย
โอ้โหยกไม่ได้นะคะโคนขาเดียนเนื้อเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆนี่ลูกหมีก็ไม่ได้ผายไหล่แต่ว่าการนั่งของเราเนี่ยให้เราโฟกัสไว้ที่ power หรือว่าที่ขาที่แขนอะไรเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อุ้ยตายแล้วหนูดูดีไปหมดเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่านะคะคุณลูกหมีรัศมีนะคะเหมาะสมอย่างยิ่งเลยค่ะกับการที่เป็นอาจารย์สอนโพสท่าและเดินแบบเพราะทุกเวลาที่เธอนั่งอยู่กับเราทุกวินาทีเธอเป็นคนมีบุคลิกงดงามมากเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชมจากใจจริงนะคะเดี๋ยวเดียนจะฝึกบ้างเพราะว่านั่งทำรายการอันทรงเกียรตินี่เดียนควรจะปรับปรุงบุคลิกค่ะต้องเชิดกว่านี้นิดหนึ่งนะคะแล้วเห็นได้ข่าวว่าหนูไม่ใช่เอาดีเพียงแค่
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวมา ค่ะ
สถาบันสอนเดินบ่งเดินแบบปรับบุคลิกนะคะหนูยังออกพ็อกเก็ตบุ๊กด้วย
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
เอ่อพูดขอโทษนะคะพูดภาษาไม่ถูก พ็อกเก็ตบุ๊กค่ะ
Pocket Book ค่ะ Yoga for Life
ค่ะพ็อกเก็ตบุ๊กค่ะอ๋อเหรอคะเออนี่ไงหนังสือใช่ไหม คะเขาว่าขายดีมากเลยนะเล่มเนี้
Yoga for Life ค่ะ ค่ะเพิ่งเพิ่งวางวางแผงนะคะที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปอะค่ะได้ได้สองอาทิตย์แล้วค่ะก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของโยคะเพื่อชีวิตทำยังไงให้เรามีรูปร่างที่ดีทำยังไงให้เรามีความสุขกับชีวิตทำยังไงให้ร่างกายเราสมส่วนแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ย อืม อืม
ได้มีรอยยิ้มตลอดเวลา สวยงามตลอดเวลา อาจารย์ทำไมอาจารย์ชอบทำหน้าอย่างนี้อ่ะ
เดียนต้องถามค่ะเพราะเดียนเห็นสังคมไทยในเรื่องของวงการพ็อกเก็ตบุ๊กในบางส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอาศัยชื่อเสียงของคนดังแต่
ไม่จริงเลยอาจารย์
ฟังเดียนให้จบก่อนสิคะแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้เขียนเอง
<laughs> ค่ะ
บางทีเนี่ยนักเขียนคนหนึ่งอาจจะมานั่งคุยกับ
ค่ะ
คุณลูกหมีแล้วก็กด record
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กลับไปแกะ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 ใช
เรียบเรียงใช่ไหมคะ ใช่
่ ฉันก็เลยอยากจะทราบว่าเธอเขียนเองหรือว่าเธอมีคนมาเขียนให้เธอยะ
<laughs> ดูอาจารย์ลูกหมีเขียนเองค่ะเขียนเองทั้งสองเล่มเลย
อืม
แล้วก็
เดียนต้องการคำยืนยันเท่านั้นค่ะ
ใช่ยืนยันค่ะทำทำงานเองตั้งแต่รวบรวมข้อมูล ตั้งแต่วาง
อื
artwork แล้วก็เขียนเป็นเป็นตัวหนังสือทำเองหมดเลย
ม
แล้วก็ครีเอทีฟเองหมดเรื่องสีสันของปก เรื่องท่า pose เรื่องการจัดจำหน่ายเรื่องอะไรทุกอย่างหมีทำเองหมดเลย แม้กระทั่งฟอนต์ต่างๆ ของหนังสือหมีทำเองหมดเลย
โอ้ย
ภูมิใจมากเลย
ตายแล้วไม่จ้างชาวบ้านเลยขี้เหนียวมากเค็มมากเลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์จริงๆแล้วก็ยอมรับว่าชอบด้านการเขียนแล้วค่ะเราอยู่ในวงการบันเทิงมาเราไม่ต้องเก่งเรื่องนางแบบอย่างเดียวค่ะเราจะใจก็คิดอยากทำรายการอยากจะทำหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้หมีอยู่ในวงการมาสิบสี่ปีหมีก็มองรอบๆอะค่ะว่าอะไรที่พอทำได้
เออ ค่ะ ไม่อยากจะขัดนะคะแต่โดยทั่วไปนะคะคนที่เก่งเดินแบบก็ไม่สามารถจะเป็นครูสอนเดินแบบได้
<chuckles> ค่ะ
คนบางคนก็ไม่สามารถจะออกทีวีนะคะ ทำให้คนดู demonstration ได้แต่หนูนี่นะคะทั้งเดินแบบเองนะคะทั้งเขียนหนังสือเองทำเองทุกอย่างได้หมดรวมกระทั่ง
ค่ะ
artist artwork ทั้งหมดตรงนี้หนูเป็นคนมีความสามารถแบบ around the world มากเลยนะคะหนูเรียนจบอะไรมาคะประทานโทษ
<laughs> มีมีเรียนจบที่จุฬาค่ะที่ครุศาสตร์ค่ะก็คือมีพื้นฐานเป็นครูอยู่แล้วก็เลยเวลาสอนคนลูกหมีการันตีนะคะคนที่มาเรียนกับลูกหมีสวยขึ้นแน่นอน
อ๋อ ค่ะเนี่ยเดียนเชื่อค่ะเดียนไม่ได้เชื่อคำว่าครุศาสตร์นะคะแต่เดียนเชื่อในวิชาชีพว่าคนส่วนใหญ่ถ้าจบครูเขาจะมีวิชาหนึ่งที่สอนมานั่นคือวิชาครูคือการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นคนแบบนี้จะสามารถทำได้ทุกอาชีพ
เชื่อจริงๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะอาจารย์มั่นใจมิน่าหนูประสบความสำเร็จเพราะหนูมีวิชาครูนี่เองนะคะสุดท้ายอาจารย์ถามหนูนิดนึงอันนี้ส่วนตัวนะคะเดียนก็อยากจะเอ่อเล่นโยคะอะค่ะ
ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ
แต่บังเอิญบังเอิญเพื่อนฝูงก็ชอบเมาส์มอยว่าพอฉันบอกว่าฉันอยากจะไปฝึกโยคะ
ค่ะ
ดัดจริต
อ๋อ
พวกโยคะเนี่ยมันเป็นของพวกเศรษฐีไฮโซ
อือฮะ ค่ะ
มึงอยากออกกำลังกายมึงไปวิ่งที่สวนหลังบ้านโน่นตกลงโยคะมันเป็นกีฬาของใครคะ
จริงๆจริงๆโยคะเป็นกีฬาของคนที่อยากจะอยู่กับตัวเองดีกว่าอยากที่จะแบบ
คือออกกำลังกายกับชาวบ้านไม่ได้ต้องอยู่คนเดียวงั้นเหรอคะ
ใช่ คือคือจริงบางคนชอบไปเล่นเป็นคลาสเล่นเป็นสิบสิบคนไปเล่นตามคลาสต่างๆแต่ว่าบางคนชอบเล่นคนเดียวแต่จริงๆแล้วโยคะเนี่ยเล่นได้ทุกอาชีพเลยเดี๋ยวมีสอนอาจารย์เริ่มต้นเลยดีคะ
อ๋อ เออไหนลองทำดูสิคะถ้าท่านนั่งเดียนนั่งโยคะได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะสมมติเราเรานั่งบนเก้าอี้ไม่ต้องสมมติเรานั่งบนเก้าอี้อยู่ใช่ไหมคะปุ๊บเราอยากจะบิดบิดไหล่หรือว่าสะบักเราตึงอาจารย์ทำงี้นะคะ
สะบักคืออะไรคะ
ก็คือช่วงไหล่อะค่ะตรงเนี้ย
ไหปลาร้าเนี่ยเหรอคะ
ช่วงหลังอะค่ะใช่อาจารย์นั่งตัวตรงนะคะแล้วก็อาจารย์เอามือขวากับมือซ้ายเนี่ยเอามือซ้ายจับบนนี้บนพนักแล้วก็มือขวาจับตรงนี้แล้วอาจารย์ก็ยืดตัวขึ้นนะคะแล้วก็บิด
อ๋อนั่นสะบักเหรอคะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โหมันทรมานมากเลยนะคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ทรมาน
พุงกะทิเดียนบิดไปข้างหนึ่งนะคะเจ็บมากเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะแล้วก็อีกข้างหนึ่งอาจารย์ก็เอามือซ้ายจับตรงพนักอ่าใช่ยืดตัวขึ้นค่ะ
โอ้ ยปวดอ่ะ
<laughs> ยืดตัวขึ้นแล้วก็ค่อยๆหันอาจารย์ต้องหายใจด้วยหายใจเข้าออก
เดียนกำลังปวดหลังอยู่พอดีเลย หาย หายใจเข้าออก
นี่
โอ้ยลำบากนะ
ถูกต้อง เริ่มต้นอาจารย์ต้องฝึกหายใจให้ถูกต้องคือหายใจเข้าทางจมูกแบบช้าๆ
อ้าวก็หายใจก็ต้องจะหายใจเข้าทางตูดละคุณ
แต่ออก แต่ออกเนี่ยต้องจมูกด้วยเพราะห้ามปากต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
ยังอยู่ไหมคะนั่นน่ะ
อยู่ค่ะอาจารย์
อ๋อเห็นนิ่งมากนึกว่าเสียชีวิตไปแล้วโอ้ยตายตกใจ
ใช่ ใช่ ใช่คือเดี๋ยวเราอย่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 าใช้ลมหายใจแบบ
อ๋ออย่างนั้นดูไม่ดีใช่ไหมคะ
อย่างดูไม่ดีคือ
อ๋อเสียบุคลิก
เสียบุคลิกด้วยแล้วก็มันทำให้การหายใจของเรามัน too hard อ่ะเยอะเกินไปอ่ะใช่เราก็เบาๆ
อ๋อมันกินเงินมาก
สบายๆ แล้วอาจารย์จะผ่อนคลายมากขึ้น
อ๋อต้องนั่งนิ่งๆแล้วหายใจแบบไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ได้นะคะเหมือนหมาหอบค่ะเขาเรียกเหมือนหมาหอบอืม
เออใช่ใช่เดี๋ยว ใช่เริ่มจากตรงนั้นเริ่มจากตรงนั้นค่ะแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ได้อาจารย์ลองเอามือขวาเนี่ยจับตรงหน้าผากเนี่ยนะคะอ่าแล้วอาจารย์ก็เงยหน้าขึ้น เนี่ยใช่มันก็จะได้ช่วงส่วนคอ
อืม
อาจารย์อาจารย์ทำได้ <laughs> ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย
อ๋อเดียนต้องหัดนะคะคำถามสุดท้ายค่ะในเบรกนี้นะคะลูกหมีคะโยคะร้อนโยคะเย็นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะโยคะร้อนเนี่ยก็คือเล่นในอุณหภูมิที่ร้อนแค่นั้นเอง
อ๋อไปเล่นกลางแดดก็เรียกโยคะร้อนเล่นในห้องแอร์ก็เรียกโยคะเย็นเหรอคะ
คือไม่คือห้องห้องห้องปกติเนี่ยแต่บางทีเขาไปเปิดให้ร้อนไงคะ
อ๋อ
ใช่จริงๆแล้วสำหรับเมืองไทยเนี่ยก็ลูกหมีพูดในในมุมมองของลูกหมีหมีว่าเราเล่นโยคะธรรมดาก็ได้เบสิกอะค่ะขั้นพื้นฐานง่ายๆ
ไม่ต้องอยู่ในตู้ซาวน่าโยคะไม่จำเป็น
ใช่ ใช่แต่ถ้าเล่นเล่นที่เย็นเกินไปก็ร่างกายเราไม่ยืดหยุ่น
อ่ะ
เราควรเล่นในห้องปกติ
ค่ะ
ที่ข้างเตียงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามีโอกาสเคลียร์กับผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพมีความสวยที่สำคัญมีความสามารถถึงขั้นเปิดโรงเรียนสอนได้นะคะเดี๋ยวเรายังมีเรื่องเคลียร์ต่อช่วงหน้าค่ะมันไม่ได้สดสวยอย่างนี้ในทุกเรื่องหรอกนะคะสำหรับชีวิตของคุณลูกหมีนะคะขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้และกาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำใยอาหารสูงกล้าท้าลองเห็นผลได้ในเจ็ดวันเคลียร์ต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ